ในปัจจุบันสิ่งมีชีวิตที่ถูกจัดให้อยู่ในอาณาจักรสัตว์นั้น มีประมาณ 1.3 ล้านชนิด โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการประเมินแล้วว่า สิ่งมีชีวิตที่ถูกจัดให้อยู่ในอาณาจักรสัตว์นั้น อาจมีได้มากถึง 20 ล้านชนิด
ในที่นี้จะขอกล่าวถึงเฉพาะสัตว์ที่อยู่ใน 9 ไฟลัม คือ 1. ไฟลัมพอริเฟอรา 2. ไฟลัมไนดาเรีย 3. ไฟลัมแพลทีเฮลมินทิส 4. ไฟลัมมอลลัสกา 5. ไฟลัมแอนเนลิดา 6. ไฟลัมเนมาโทดา 7. ไฟลัมอาร์โทรโพดา 8. ไฟลัมเอไคโนเดอมาตา 9. ไฟลัมคอร์ดาตา ไฟลัมพอริเฟอรา พอริเฟอรามีรากศัพท์มาจากภาษาละติน porus หมายถึงรู และ fera แปลว่าพยุงหรือค้ำเอาไว้ ดังนั้นสัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้มีลักษณะที่สำคัญคือ ลำตัวเป็นรูพรุน และมีโครงร่างค้ำจุน สัตว์ที่จัดอยู่ในไฟลัมนี้ได้แก่ฟองน้ำชนิดต่างๆ เช่น ฟองน้ำถูตัว ฟองน้ำหินปูน ฟองน้ำแก้ว เป็นต้น ฟองน้ำส่วนใหญ่จะพบในทะเล เป็นสัตว์ที่ไม่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริง จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มพาราซัว เป็นสัตว์ที่ไม่มีสมมาตรของร่างกาย ตัวเต็มวัย หากินอยู่กับที่ โดยอาศัยการกรอง ฟองน้ำมีระบบน้ำในการผ่านเข้าออกร่างกาย โดยน้ำเข้าที่รูขนาดเล็กข้างลำตัว เรียกว่า ออสเทียม สำหรับให้น้ำผ่านเข้าไปข้างในช่องกลางลำตัว เรียกว่า สปองโกซิล จากนั้นน้ำจะไหลออกจากตัวฟองน้ำทางช่องที่เรียกว่า ออสคิวลัม ฟองน้ำไม่มีระบบทางเดินอาหาร แต่มีโคเอโนไซต์อยู่รอบช่องที่น้ำไหลผ่าน ทำหน้าที่จับกินอาหารที่มากับกระแสน้ำ ฟองน้ำมีโครงร่างค้ำจุนร่างกายภายใน ประกอบด้วย สปิคูล ซึ่งอาจจะเป็นแก้ว หรือหินปูน ที่มีรูปร่างต่างๆ หรือมีเส้นใยโปรตีนที่เรียกว่า สปอนจิน ไฟลัมไนดาเรีย ไนดาเรียมีรากศัพท์มาจากภาษากรีก นาย แปลว่าแสบคัน ดังนั้น สัตว์ในไฟลัมไนดาเรียมีเซลล์ที่เรียกว่า ไนโดไซต์ ส่วนใหญ่อยู่บริเวณหนวด ซึ่งภายในมีเข็มพิษ หรือเนมาโทซิส เมื่อสัมผัสถูกผิวหนังจะทำให้เกิดอาการแสบคัน สัตว์ที่จัดอยู่ในไฟลัมนี้ เช่น ไฮดรา แมงกะพรุน ดอกไม้ทะเล กัลปังหา ปะการัง เป็นต้น ลักษณะเด่นของสัตว์ที่อยู่ในไฟลัมไนดาเรีย คือการมีสมมาตรแบบรัศมี หรือ radial symmetry ตั้งแต่ระยะตัวอ่อนจนถึงตัวเต็มวัย ไนดาเรียจึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม Radiata สัตว์ในกลุ่มไนดาเรียมีเนื้อเยื่อแท้จริงและมี germ layer 2ชั้น ได้แก่ ชั้นเอ็กโตเดิร์ม และเอนโดเดิร์ม สัตว์ในกลุ่มไนดาเรียมีเข็มพิษเรียกว่า เนมาโทซิส บรรจุอยู่ภายในเซลล์ไนโดไซต์ รูปร่างลำตัวของสัตว์ในกลุ่มนี้แบ่งเป็น2แบบ ได้แก่ โพลิป มีรูปร่างยาวคล้ายทรงกระบอก ตำแหน่งของปากอยู่ทางด้านบน มีหนวดล้อมรอบปาก ตัวอย่างเช่น ไฮดรา ดอกไม้ทะเล ปะการัง เมดูซ่า มีรูปร่างลักษณะคล้ายร่ม หรือระฆังคว่ำ ตำแหน่งของปากอยู่ทางด้านล่าง มีหนวดล้อมรอบปาก ตัวอย่างเช่น แมงกะพรุน แมงกะพรุนกล่อง สัตว์ในกลุ่มไนเดเรียมีท่อทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ หรือ incomplete digestive tract ซึ่งทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สได้ด้วย จึงเรียกว่า gastrovascular cavity ไฟลัม Platyhelminthes Platyhelminthes มีรากศัพท์มาจากภาษากรีก platy หมายถึงแบน และ helminth หมายถึงหนอน ดังนั้น สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้ หมายถึงหนอนที่มีลำตัวแบน มีทั้งที่ดำรงชีวิตแบบอิสระ เช่น พานาเรีย และดำรงชีวิตเป็นปรสิต เช่น พยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืด หนอนตัวแบนเป็นสัตว์กลุ่มแรกที่มี germ layer 3 ชั้น คือ เอ็กโตเดิร์ม มีโซเดิร์ม และเอนโดเดิร์ม หนอนตัวแบนเป็นสัตว์กลุ่มไม่มีโพรงลำตัว และไม่มีปล้อง หรือ segmentation มีสมมาตรแบบครึ่งซีก หรือ bilateral symmetry หนอนตัวแบนส่วนใหญ่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ เช่น พานาเรีย พยาธิใบไม้ แต่หนอนตัวแบนบางชนิดไม่มีทางเดินอาหาร เช่น พยาธิตัวตืด ไฟลัมมอลลัสกา มอลลัสกา มีรากศัพท์มาจากภาษาละติน molluscus หมายถึงนิ่ม สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้มีลำตัวอ่อนนิ่ม เช่น หอยฝาเดียว หอยสองฝา ลิ่นทะเล หมึกยักษ์ หอยงวงช้าง และนิวดิบรันช์ ร่างกายของ mollusk แบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ส่วน mantle ส่วน visceral mass และส่วนเท้า โดยส่วน mantle ทำหน้าที่สร้างเปลือก ส่วน visceral mass คือส่วนอวัยวะภายใน มีสมมาตรแบบครึ่งซีก มี germ layer 3 ชั้น มีท่อทางเดินอาหารสมบูรณ์ ตัวอ่อนของสัตว์กลุ่มนี้บางชนิดเป็น trochophore larva ซึ่งมีรูปร่างคล้ายลูกข่าง จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มโลโฟโทรโคซัว ไฟลัมแอนเนลิดา แอนเนลิดา มีรากศัพท์มาจากภาษาละติน annulus หมายถึงวงแหวนขนาดเล็ก สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้ มีลำตัวที่มีลักษณะเป็นวงแหวนยาวต่อเนื่องกัน แสดงลักษณะของการมี segment สัตว์กลุ่มนี้เรียกว่าหนอนมีปล้อง สัตว์ในไฟลัมนี้ เช่น ไส้เดือนดิน แม่เพรียง หนอนฉัตร ทากดูดเลือด เป็นต้น ตัวอ่อนเป็นแบบ trochophore larva จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มโลโฟโทโคซัว สัตว์กลุ่มนี้มี germ layer 3 ชั้น มีโพรงลำตัวแท้จริง หรือซีลอม ลำตัวเป็นท่อนยาว แบ่งออกเป็นปล้อง บางพวกมีซีตี้ บางพวกมีพาราโพเดียยื่นออกมาจากปล้อง ไฟลัมเนมาโทดา เนมาโทดา มีรากศัพท์มาจากคำว่า เนมา หมายถึงเส้นด้าย สัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้ มีรูปร่างยาวเรียว หัวท้ายแหลม หนอนตัวกลม มีทั้งที่ดำรงชีวิตเป็นอิสระ และเป็นปรสิต ทั้งในสัตว์ต่างๆ เช่น พยาธิไส้เดือน พยาธิแส้ม้า พยาธิปากขอ เป็นต้น ผิวลำตัวของสัตว์ไฟลัมนี้ปกคลุมด้วยคิวติเคิล มีการลอกคราบ หรือเอ็กไดซิส จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเอ็กไดโซซัว หนอนตัวกลม มี germ layer 3 ชั้น และมีโพรงลำตัวแบบเทียม หรือซูโดซีรอม ไม่มีลักษณะของการมีปล้อง ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มสัตว์ในไฟลัมแอนเนลิดาที่ลำตัวมีปล้องชัดเจน ไฟลัมอาร์โทรโพดา อาร์โทรโพดา มีรากศัพท์มาจากภาษาละติน อาร์ทรอน หมายถึงข้อ และโพดอส หมายถึงเท้า สัตว์ในไฟลัมนี้มีลำตัวเป็นข้อปล้อง มีระยางค์เป็นข้อๆต่อกัน สัตว์กลุ่มนี้มีโครงร่างแข็งภายนอก หรือ exoskeleton ซึ่งเป็นไคติน มีระยางค์เป็นข้อปล้อง มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะมีการเจริญเติบโตเพื่อเป็นตัวเต็มวัย หรือ Metamorphosis โดยการลอกคราบสัตว์กลุ่มนี้จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม Ecdysozoa สัตว์ในกลุ่มนี้แบ่งออกเป็น 6 คลาส ดังนี้ 1. คลาส Merostomata เช่น แมงดาทะเล 2. คลาส Arachnida เช่น แมงมุม แมงป่อง เห็บ 3. คลาส Diplopoda เช่น กิ้งกือกระบอก กระสุนพระอินทร์ 4. คลาส Chilopoda เช่น ตะขาบ 5. คลาส Insecta เช่น จักจั่น เต่าทอง 6. คลาส Crustacea เช่น กุ้ง กั้ง ปู เพรียงหิน ไอโซพอด แอมฟิพอด เป็นต้น ไฟลัมเอไคโนเดอมาตา เอไคโนเดอมาตา มีรากศัพท์มาจากภาษากรีก เอไคนอส หมายถึงหนาม และเดอร์มา หมายถึงผิว สัตว์ในไฟลัมนี้มีผิวที่มีหนาม หรือปุ่ม สัตว์ในไฟลัมนี้เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทั้งหมด เช่น ดาวมงกุฎหนาม ดาวเปราะ เม่นทะเล เหรียญทะเล ปลิงทะเล ดาวขนนก เป็นต้น ร่างกายของสัตว์ตัวเต็มวัยมีสมมาตรแบบรัศมี ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงภายหลัง แต่ในระยะตัวอ่อนของสัตว์ในไฟลัมนี้มีสมมาตรแบบครึ่งซีก โพรงลำตัวของสัตว์ในไฟลัมนี้มีการพัฒนาเป็น Water Vascular System โดย Madreporite จะดึงน้ำผ่าน Water Vascular System ไปยัง Stone Canal Ring Canal Radial Canal Lateral Canal จนไปสิ้นสุดที่ Ampulla และ Tube Feet มีโครงร่างแข็งภายใน หรือ Endoskeleton เป็นแผ่นหินปูน รูปแบบการเจริญของทางเดินอาหารจัดเป็นแบบดิวเทโรสโตม สัตว์กลุ่มนี้จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มดิวเทโรสโตเมีย ไฟลัมคอร์ดาตา คอร์ดาตามีรากศัพท์มาจากภาษาละติน คอร์ดา หมายถึงเส้น สัตว์ในไฟลัมนี้เป็นกลุ่มสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงสุด มีลักษณะที่สำคัญ 4 ประการ คือ 1. มีโนโทคอร์ดอยู่ด้านดอร์ซัล จะมีอยู่เฉพาะระยะตัวอ่อน หรือมีอยู่ตลอดชีวิตก็ได้ 2. มีท่อประสาทกลวงด้านดอร์ซัลเหนือโนโทคอร์ดที่เรียกว่า dorsal hollow nerve cord 3. มีช่องเหงือกอยู่บริเวณคอหอย หรือ pharyngeal gill slit อย่างน้อยในช่วงระยะตัวอ่อน 4. มีหางเป็นกล้ามเนื้ออยู่ทางด้านท้ายของลำตัว หรือ muscular postanal tail สัตว์ในกลุ่มนี้มีรูปแบบการเจริญเติบโตแบบดิวเทโรสโตม สัตว์กลุ่มนี้จึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มดิวเทโรสโตเมีย ตัวอย่างสัตว์ในไฟลัมนี้ เช่น แอมฟิออกซัส เพรียงหัวหอม ปลากระดูกอ่อน ปลากระดูกแข็ง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นต้น จะเห็นได้ว่าสัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้สามารถจำแนกออกได้หลายกลุ่ม ดังนั้นสำหรับรายละเอียดในไฟลัมคอร์ดาตาจึงจะขอกล่าวถึงในโอกาสต่อไป